ฝ่ายปฏิบัติการท่าอากาศยาน ท่าอากาศยานเชียงใหม่ โดยส่วนปฏิบัติการเขตการบินได้ดำเนินการจัดการประกวดคลิปวิดีทัศน์รณรงค์ความปลอดภัยในลานจอดอากาศยาน First Find Out โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ ส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้ปฏิบัติงานในเขตลานจอดอากาศยานได้มีส่วนร่วมตระหนักรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในเขตการบิน ผ่านสื่อดิจิทัล ซึ่งมีผู้ประกอบการสายการบิน และส่วนงานท่าอากาศยานเชียงใหม่ ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น เก้า ทีม โดยวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อลดและป้องกันวัสดุแปลกปลอม เอฟ โอ ดี ในเขตการบิน พร้อมทั้งสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน นำไปสู่การเกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร และเพื่อให้มั่นใจว่าท่าอากาศยานเชียงใหม่ ปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยสากล โดยรางวัลชนะเลิศ พร้อมรางวัล Popular Vote ได้แก่ทีม สมูทวิไทย จากบริษัทการบินไทย จำกัดมหาชน
เพราะไม่ใช่เรื่องยากหากเราใส่ใจ และร่วมมือช่วยกันดูแลป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
เราจึงมุ่งมั่นที่จะดำรงไว้ซึ่งความเป็นเลิศด้านความปลอดภัย ซึ่งจะสะท้อนออกมาในทุกกระบวนการการปฏิบัติงาน และทุกกิจกรรมของบริษัทครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมจะช่วยลดอุบัติเหตุและนำไปสู่การปฏิบัติงานที่เป็นไปตามมาตรฐานสากล จนก่อให้เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยในอนาคตต่อไป เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Safety and Security บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัดมหาชน